โอเค สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทั้งหลายวันนี้เรามาอยู่ในเกม ที่เรียกได้ว่าเป็นเกมเอาชีวิตรอด หนึ่งอาทิตย์ในป่านะครับ โอเค หนึ่งคนนะครับ เราต้องเราต้องออกเดินทางไปหาคีย์การ์ดเราต้องเปิดประตู ประตูแล้วก็ไปออกประจนภัยในป่านะครับ แปดวัน นะครับ มาเริ่มเล่นเกมนี้กันเลย มีอะไรให้เนี่ย อู้หมัดลูฟี่ มันลูฟี่ว้าวว้าวว้าว มันลูฟี่สุดเจ๋งอี อีอี อี อีหมัดลูฟี่ หมัดยางยืด โอเคนะครับ เราต้องเอาแท่งเหล็กไปขายนะครับ เจ็ดสิบห้าบาท ทิ้ง โอเค โอ้โห โอ้โห โอ้ โห ผมซื้ออันนี้ดีกว่า เหลือสี่สิบบาท ผมเอาไปซื้อ อันนี้ ของ มา เสื่อม ตรงนี้ ผมก็จะรอให้มันตอนกลางคืน ผมจะต้อง ออกไปใช้หมัดยางยืดลูฟี่ประจนไทยนะครับ ผมจะใช้หมัดยางยืดลูฟี่ประจนไทย อีอี อี นี่คือกระเป๋าของเรานะครับ โอ้ ดูเจ้าซอมบี้นางโง่นี่สิ อิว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 หมัดลูฟี่ หมัดลูฟี่ หมัดลูฟี่ อีอีอี หมัดลูฟี่ อยากแก้แค้นให้เพื่อนแกสิ ขอโทษที ฉันฆ่าเพื่อนแกไปแล้ว โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ต้องกลับบ้านแล้วนะครับเพราะว่ามันจะค่ำแล้วนะ นะครับ แล้วผมก็ต้องเอาของไปขายตรงนู้น แล้วก็ผมก็จะรอจนกว่ามันจะค่ำนะครับ แต่นี่คือบ้านเล็กๆน้อยๆของผม นี่ผมจะต้องไปผจญภัยไปกับมันจนถึงแปดวัน คนงงๆ อันนี้ ขาย โอเคนะครับ ที่เหลือพรุ่งนี้เก็บนะครับ เอาไปตกแต่งบ้าน มันได้ตังค์มาสามสิบหกบาทนี่คืออะไร สามสิบหกบาทซื้อขี้อะไรได้บ้าง สามสิบหกบาทก็อย่างเราก็ซื้ออันนี้ได้ ตั้งหลายอันตั้งสองอัน โอเคเก็บ แล้วเดี๋ยวผมจะไปตกแต่งบ้านตรงนู้นนะครับ โอ้มันจะค่ำแล้ว โอเคนะครับ โอเค เราก็เชื่อมไว้ตรงนี้ นี้ก็ เชื่อมไว้ตรงนี้ นี้ก็ เชื่อมไว้ตรงนี้ รีบวิ่งไปเอาโทสเร็ว เก็บ โอเค แล้วก็รอให้มันค่ำ สิบ หก สี่ สิบ หก สิบ หก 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 สิบ สาม สิบ เหมือนท่องสูตรคูณอยู่เลย โอเคนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็จะรอไอ้ค่ำแล้วก็ ใกล้ค่ำแล้วนะครับ มันจะมีสัญญาณเตือนแบบนี้นะครับ แล้วตอนนี้ผมก็รอ ซอมบี้หน้าโง่มันนะครับ มาโจมตี นะครับ โอ้ตะวันตกแล้วเย่เย่เย่ซอมบี้นะโง่จะมาจัดการเราแล้วเย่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  โอเคครับ มายังเนี่ย มายังเนี่ย อยู่ไหน อยู่ไหนกันหมด โอเคนะครับ จันทร์ขึ้นแล้ว โอเคทางนี้ดีมันจะเข้าไปอยู่ในนี้ น่ากลัว โอเคนะครับช่วงเวลาของซอมบี้มาแล้ว อิวอิวออกไปออกไปอิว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 ออกไปออกไปอย่ามาทำลาย อิวอิวโอ้ยเจ็บ อิว อิวอิวออกไปอย่ามาทำลายออกไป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 เจ้าซอมบี้น่ารังเกียจ ออกไปเจ้าผีดิบน่าโง่ อย่ามาทำร้ายป้อมฉัน ฉันสร้างนาน ฉันหาของนาน อิว รู้ไหมฉันหานานแค่ไหน โอ้ยไม่ฟังกันดิอืออือเอาไปกิน หมัดยางยืดลูฟี่หมัดยางยืดลูฟี่ โอเค ผมใช้หมัดยางยืดลูฟี่คุ้มกว่า หมัดยางยืดลูฟี่หมัดยางยืดลูฟี่หมัดยางยืดลูฟี่อีอี วันที่หนึ่งผ่านไป เก่งเหมือนกันนะเนี่ยเรา โดนที่วัสดุเกือบพัง ไอ้พวกนี้ขายได้สี่บาท เก็บไปขายมันก็มีคุณค่า ไอ้พวกไอ้พวกศพผีดิบนี่ก็มีก็ค่าเขาไปขายสี่บาท ถ้ามีหลายๆตัวน่าจะขายได้เยอะนะ โอเคผมจะเทเทลงไปเลย เทลงไป เทลงไปเลย โอเคนะครับแล้วผมจะมาดูว่ามีอะไรสี่สิบบาทบ้าง ไม่มีขี้เลยเลย อย่างน้อยก็มีเจ้าโง่ยี่ปอบใจ เฮ้ย เฮ้ย โอเคเก็บ เก็บ เอาไปปรับปรุงบ้าน นะครับ บ้านผมผุพัง ไปวางส่วน เชื่อม เชื่อม แล้วผมก็จะไปผจญภัย ตรงนู้นอะไร ดุมใช้มันยังดุมไอ้อุปกรณ์ใหม่เลย แย่มัดยางยืดลูฟี่ มาดิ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  มาดิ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  มาดิมาดิ มาดิมาดิแก้แค้นดิเพื่อนมาดิมาดิ มาดิวิ่งมาตาย เก็บเก็บเก็บ สมบัติ เก็บ มีห้องใต้ดิน หืม หืม รู้เสียงซอมบี้แบบแบบ หน้าคนน่ารังเกียจ ที่มันแบบ เลย ผมจะไปบุกเลยจะรอดี เราของไปขายแล้วก็ไปบุก นะครับ โอเคนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็จะเดินไปตรงนู้นแล้วก็นำของไปขาย ไม้ตีหัวหมา แล้วผมเพิ่งรู้ชาร์จตีได้ บินเดียดโคมไฟ ท่อระบายน้ำขอนหมัดยางยืดลูฟี่ โอเค นี้เก็บ นี้เก็บ เก็บ เก็บ โอเค อันนี้ขาย ขาย เจ็ดสิบเก้ามีอะไรขายบ้าง แล้วผมไปเก็บตังค์ มันจะข้ามไหมวะ โอเคนะครับแล้วผมจะไปดูตรงนู้น แล้วผมจะขายให้หมดเลย โอเคนะครับ ซอมบี้มันห้าบาท เก้าสิบบาท มีอะไรให้ซื้อได้บ้างเนี่ย เก้าสิบบาท ใกล้ค่ำแล้ว ไปต้องไปตรงนู้นด่วนเลย บ้านคุณโคตรน่าหนา แต่ฝั่งนี้ไม่ค่อยแน่นหนาเท่าไหร่ โอเคใกล้ค่ำแล้วเย่เย่เย่ กระบองติดน้ำตู้อาวุธใหม่ เวียนดับเบิลดับเบิลดับเบิลสอง มาดิมาดิพวกซอมบี้นางงู โอ้ใช้หมัดยางยี่ลูฟี่ดิ โอเคนะครับซอมบี้เริ่มมาแล้ว มาดิ อืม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 ชิปแล้ว มันจะพังเข้ามาได้หรอปะ เริ่มเป็นหัวนะตีรัวเลย หุยมันจะพังแล้วมันจะพังแล้ว มันต้องรีบ หุยมันเข้ามาได้ ไม่มันจะทำลายไฟ จะทำลายโน โนอย่าทำลาย โนอย่าทำลายโนโนโน อย่าทำลายนะเพื่อนอย่าทำลายอย่าทำลายอย่าทำลาย โอ้ผ่านไปได้ สองคืนละ แบบเฉียดฉิว ผมเคยไปดูคลิปคร่าวๆมาเขาผ่านมาได้ห้าวันแต่ผมจะผ่านไปได้ถึงแปดวันเลย โอ้ย โอ้ยพวกเน่านี่เดี๋ยวเก็บไปขายให้หมดเลย พวกเน่านี่ ลากไปขายให้หมด นั่งไปเลยเอาหน้าขยำพื้นเลย ไป ไปสวรรค์นู่น ไม่ต้องหาฉันไปไปไป มันจะส่งแกไปนรกเอง หนึ่งร้อยทำเหี้ยอะไรบ้าง สไลด์ เจ็ดสิบ อุปกรณ์การสร้าง เดี๋ยว เดี๋ยวไปบุกบ้านดีกว่า โอเคนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมกำลังจะไปบ้าน ที่ผมยังไม่เคยไปนะครับ โอเคนะครับ อืมผมต้องฆ่ามันอืออือมัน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  หนึ่งปะหนึ่งปะ โอเคเก็บ เก็บ เก็บ เก็บได้ขายให้หมดเลยนะครับ ไอ้พวกนี้ไม่ต้องเก็บไปเปลืองกระเป๋า มันจะตะลุยเข้าไปลึกอีก ยิ่งลึกยิ่งอันตรายเขาบอกนะครับ โอเคผมจะเข้าไปลึกตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นเป็นอะไรอะ คืออะไรอะเหมือนถ้ำเลย ต้องเตรียมนี้ก่อน ระเบิดต้องใช้ยังไง ติดเหรอ ว่าวาง แล้วก็ เอาอะไรวาง ระเบิดแน่ โอเค ก็เก็บเหมือนเดิม ใช้ผ้าพันแผลก่อนใช้ผ้าพันแผลก่อน โอเคนะครับผมกำลังต่อยมันด้วยหมัดทังกี้ลูฟี่ เดี๋ยวมันก็ตายเอง โอเคนะครับผมว่าผมจะกลับดีกว่า เพราะว่ามันเริ่มอันตรายสู่ขีดแล้ว โอเคผมเดินออกมาไกลเลยผมต้องเดินกลับบ้าน วิ่งสิรออะไร ช่วยด้วย มันจะข้ามแล้ว ช่วย จะรอดบนนี้ โอ้นี่มาโอ้นี่มา นี่เงินนี่เงิน โอเคนะครับผมไป แล้วตอนนี้ผมก็ต้องเอามันมาแปะตรงที่มันเป็นรู รูพุน เชื่อม โอเค ไม่มีไฟฟ้าโอ้ย มันเป็นลวดไฟฟ้านะครับ ซอมบี้ยังก็มากันแล้วด้วย โหดกว่าเดิมด้วย วิ่งดิ ตายนะครับ ผมตาย